สวัสดีครับพี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อนี้ผมก็ตัดผมใหม่ เป็นไดพี่น้อง ตัดผมใหม่เด้อมื้อนี้ ซุมื้อนี้เฒ่าว่าอายุ 80 ปี <laughs> มื้อนี้ไคแหน่จักหน่อย ครับ มื้อคืนก็เล่นอยู่หนองบัวลำภูนะครับ โอ้ย สตอรี่อุ๋งอิ๋งนะครับ สนุกสนานพี่น้อง สตอรี่อุ๋งอิ๋งนะครับ เฮ็ดเป็นรีวิวประกอบเพลงนะครับ เบิ่งลีลาวัดศิวดลพี่น้อง โอ้ย เป็นเทิงพระเอก เทิงกะเทย เทิงตลก เทิงเต้น ลาวเป็นนักเต้นเก่าได้วัด เห็นบ่ ได้ดีๆ เนาะ เก่งอีหลีวัดศิวดล พุ้นน่ะ เอกอภิวัฒน์ อาละ <laughs> สนุกสนานกันไปครับ สุดยอดเลยครับ EP 2 นะครับ EP 1 กับเมื่อวานนี่เนาะ คืนวาน มื้อนี้ก็นี่แหละครับ EP 2 เบิ่งเอาพี่น้อง พุ้นน่ะ สนุกสนานนะฮะ เอ้ย น้องหญิงใส่ชุดนักเรียนนะครับ ไปร้องเพลงอยู่ตลาดนัดเนาะ พ่อโจก็ให้มาออดิชั่น ก็รับไว้จั่งซี้นะ เรื่องราวก็สิเป็นพอประมาณนี้นะครับ พุ้นน่ะ น้อง ป๊าด มาเบิ่งบาดนี้ น้องออกมาหน้าเวทีบาดนี้ จากรับไว้แล้วขึ้นเวทีออกมาเบิ่งพี่น้อง <coughs> ชุดสีแดงใจวายพุ้นล่ะมื้อนี้ พุ้น หน้าเวที รับทิปตัวบาดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ พวงมาลัยพี่น้อง คือเก่า คนอาญาเต็มมื้อคืนนี่เนาะ คนก็หลายคือเก่าครับ บ่ว่าสิไปเล่นหม่องใดเนาะ เดี๋ยวนี้ให้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ปังคักพี่น้อง บาดนี้ทางบอสโจแฮ่งสิมาสร้างหนังนี่แฮ่งสิปังไปหน้าเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยครับ พุ้นน่ะ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้อง นะครับ หลังจากน้องเล่นแล้วแล้วก็คือเก่าพี่น้อง หิวข้าวเนาะ ก็มาเลยกับแม่หน่อยกับทีมงานรถตู้หมอนอิง แองจี้ ก็พากันได้มากินข้าวอยู่หน้าเซเว่นคือเก่าพี่น้อง เบิ่งอีหล่าน้อยนั่งปูสาดกินสบาย ก็สิเดินทางมาร้อยเอ็ดนะครับ มื้ออื่น มื้อแลงนี่ล่ะ มันเป็นมื้อใหม่แล้วเดี๋ยวนี้ ก็สิไปเล่นอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเชียงขวัญบ่ คืออยู่ไสนั่นล่ะ ร้อยเอ็ดพี่น้อง ไทยร้อยเอ็ดก็ไปสนับสนุนซอยเชียร์ เป็นกำลังอกกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเด้อ นะครับ พุ้นน่ะ แซ่บบ่ <laughs> เอาก็ผ่านไปครับเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ บัดนี้สิมาเว้าเรื่องของอาจารย์จินนี่ภูไทนะครับ ก็คือด้วยทางอาจารย์จินนี่ภูไทก็ได้คืนสัญญาให้น้องต่าย กระต่ายพรรณนิภานะครับ นี่ คืนสัญญาทุกอย่าง บ่ได้ว่า ให้อีหล่าเดินตามฝันนะครับ แม่นสิไปอยู่หม่องใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ถ้ามีปัญหาหยังกลับมาหาอาจารย์ได้ ลาวก็ได้โพสต์พี่น้อง มาอ่านโพสต์ลาวลองเบิ่ง
วันนี้ผมได้คืนสัญญาให้น้องกระต่ายพรรณนิภาเรียบร้อยแล้วนะครับ อัลบั้มที่วางไว้ ผมทำมาได้เท่านี้ แต่ก็ถือว่าผมช่วยได้ที่สุดของความหวังดีคนหนึ่งที่ทำได้นะฮะ ขอให้อีหล่าเดินทางไปสู่เส้นทางที่เลือกเดินเด้อนาง เว้าสู่ได้เด้อ ถ้าอีหล่ายังมีอิหยังให้ซอยนะครับ อันนี้เป็นการเว้าของอาจารย์จินนี่ภูไทนะครับ
เป็นจั่งใดพี่น้อง นั่นล่ะ ลาวอวยพรให้น้องกระต่ายเนาะ มันลึกๆ แล้วก็ประเด็นนี้นะครับพี่น้อง ก็คือกระต่ายนี่ แกอยากไปมีผู้จัดการใหม่พี่น้อง ผู้จัดการใหม่ก็คือไปรับงาน ไปรับงานเองแหมพี่น้อง บ่อยากมีสังกัดจั่งซี้นะ อยากไปเองเลย รับเอง เฮ็ดเอง อยากเป็นตัวของเจ้าของอะนะ ก็เลยอยากออกจากค่ายของอาจารย์จินนี่เนาะ ไปเฮ็ดผู้จัดการใหม่ก็คือพากันไปรับงานเอาเองเลยนะ บินเดี่ยวเลยพี่น้องบาดนี้ เอา อาจารย์จินนี่ลาวก็บ่ว่า ลาวก็คืนสัญญาให้นะครับ แต่ว่าเพลงลาวเฮ็ดไว้ โอ้ย มัน 10 เพลงพุ้นเด้ ลาวก็ปล่อยไปสองเพลงมันก็ปังเบิด ปังเบิดสู่ทั้งสองเพลงนะครับ เฮ็ดให้กระต่ายพรรณนิภา ยังเหลืออีกเจ็ดแปดเพลง ลาวก็สิหานักร้องผู้อื่นมาร้องแทนเนาะ จักสิว่าจั่งใด นี่ล่ะพี่น้อง มันบ่แน่นอน อนาคตเนาะ ทีแรกก็ว่าสิมาฟีเจอริ่ง ร้องฟีเจอริ่งคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แฟนเพลงก็รอคอยอยู่ ห้วย คือดนแท้ หลังจากน้องอุ๋งอิ๋งฟีเจอริ่งกับแม่จินตหราไปแล้ว ก็ว่าสิมาฟีเจอริ่งกับกระต่ายพรรณนิภานี่ล่ะ ก็เห็นเงียบไปพี่น้อง สุดท้ายก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ สรุปแล้วก็ออกจากค่ายของอาจารย์จินนี่ภูไทไปนะฮะ เพื่อจะไปบินเดี่ยว ไปจัดตั้ง เขาเรียกว่าจัดเองร้องเองสิแหมพี่น้อง รับงานเองแหม นั่นนะครับ เอา บ่แน่นอน อันใดก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือ คุณธรรม กตัญญู คืออีหล่า เห็นบ่ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮา กตัญญูรู้คุณ มีคุณธรรมสูง บารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องอีหล่าตลอด เห็นบ่ อีหล่าก็ปังได้ยาวจั่งซี้แหล้ว น้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่มีวันที่จะทิ้งพ่อโจไปไหนนะครับ ไม่มีวันที่จะทิ้งพ่อโจไปไหนนะครับ อยู่กับสาวน้อย พัฒนาองค์กรว่าซั่น นี่คือคำเว้าของน้องหญิงนะครับ ถึงสิมีปัญหาหยังก็ซ่าง อีหล่าสิอยู่เคียงข้างพ่อโจ จับมือ ทำเฮ็ดไปกับพ่อโจนะครับ นี่คือออกจากปากเด็กหญิง 16-17 ปีนะครับ ถ้ามีความซื่อสัตย์ มีคุณธรรม มีความกตัญญูรู้คุณ อยู่ไสก็บ่ตายพี่น้อง คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ มีแต่สิดังไปหน้าเนาะ นี่เป็นตัวอย่างอันดีนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง เอาน้องอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นไอดอล เป็นเด็กรู้คุณกตัญญู มีคุณธรรม เข้าวัดเข้าวาเนาะ อีหล่าน้อยของเฮา นี่ล่ะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยป้องกันปกปักรักษาอีหล่า วาจาศักดิ์สิทธิ์ แต่เฮาเดือดร้อนหยัง ขายที่บ่ได้ ขายเฮือนบ่ได้ หาลูกหาผัวบ่เห็น ผู้ลางคนนี่เป็นลอยจั่งซี้ ติดเตียงก็ย่างได้ ผู้ลางคนสิไปฆ่าตัวตาย เห็นคลิปอีหล่าแล้วก็เซาฆ่าตัวตาย นี่เป็นเรื่องแปลกพี่น้อง ขายที่บ่ได้ อธิษฐาน ประกาศมา 2-3 ปีบ่ได้ขาย อธิษฐาน 2-3 มื้อได้ขาย มันเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ เอานะพี่น้อง เอาส่ำนี้ไว้ก่อนนะครับ มื้อหลังพ้อกันใหม่นะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งอีหล่าเล่นมื้อคืนนี่อยู่หนองบัวลำภูนะครับ โอ้ สนุกสนานนะครับ มื้อนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เดินทางไสก็ปลอดภัย ร่ำๆ รวยๆ นะพี่น้อง สวัสดีครับ